ฮัลโหลโอแค่กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะผมหรือผมเอิร์กอัตพลนะผมอ่าเว็บนี้เว็บหนังโป๊นะไม่ต้องมาเม้นว่าเว็บอะไรนี่เว็บหนังโป๊นะผมเออ ผมไม่อายนะครับผม <laughs> เรามากลับที่ประเด็นของเราดีกว่านะผมเพิ่ง เข้ามาดูคลิปของพี่คนนี้นะชื่อว่า บี จี แซด Family นะผมขอบคุณมากๆเลยนะผมแล้วผมมาดูคอมเมนต์นี้เว้ยเขาบอกว่า Facebook อ่าขอไอ้นี่ก่อนนะเป็นเจดยี่สิบหายไปไหนผมพิมพ์คำว่าเจดเนี่ยขึ้นมาเจดยี่สิบหายไปไหนคือผมเคยทำคลิปแล้วเขาบอกว่า เหมือนเราๆบอกว่าสองพันยี่สิบเขาจะกลับมาเพราะว่าเขาติดงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง อายุเฉลี่ยรวมที่นี่แล้วนะเหมือนเขาจะหายไปประมาณสี่ปีได้แล้วนะเพราะว่าเขาโพสต์ วันสุดท้ายคือสองพันสิบหกหรือเปล่า แล้วก็เฟซแฟนเพจของเขาคือโพสต์วันที่สิบสี่ตุลาสองพันสิบหกก็คือเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นวันสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะผม ซึ่งเนี่ย มีคนบอกว่าโอกาสเสียชีวิตคือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ผมไม่คิดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน Facebook ส่วนตัวพี่แกยังเคลื่อนไหวนะ Facebook แกชื่อเจษดาอะไร นี่แหละนะเดี๋ยวผมจะลองเสิร์ชดูนะผมว่า มันมีอะไรบ้างนะผมเจษดา จะขึ้นไหม ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่มึงไม่ค้นหาให้กูล่ะ ให้ตายเถอะ เอ้า บุคคลลึกลับจริงๆเลยนะ เจษดา คือมันมันมันกว้างมากครับผมมันกว้างเกินอ่ะผมไม่รู้นะครับ เจษดาผมไม่รู้นะอาจจะไปพาดพิงถึงใครผมขอโทษด้วยนะผมส่วน ไอ จี เขาบอกว่า เขารู้แน่ชัดนะผมทำไมผมกดอะไรไม่ค่อยไปวะท่านผู้ชม เป็นต้นตีนอะไรอ่ะ เนี่ยดูค้างไปหมดเลยอ่ะ โอ้ กูไอ้เหี้ย ทำไมกูเป็นคนหื่นอย่างงี้วะ เจษดานะผม เดี๋ยวเสิร์ชไปปุ๊บ เอา เอา ใครวะเนี่ย เดี๋ยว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  ทำไมมันไปติดคนนี้แค่แบบ อ่า มัน มันกว้างเว้ยมันมันไม่รู้ว่าเป็นใครจริงๆอ่ะ คือมันกว้างเกินไปแกขายโทรศัพท์ผมเป็นญาติแกห่างผมมาขออ่านคอมเมนต์ก่อนละกันนะผม คือมันกว้างพูดจริงไหมเนี่ยถ้ามีจริงขอวับหน่อยครับมีโอกาสฝากบอกคนรอดูสี่ปีแล้วขอลิงก์บันทึกลิงก์มาหน่อยอ่า แล้วแต่เจษดานี่ลิงก์อินสตาแกรมพี่เจดอ่าเข้าไปดูครับผม ผมก็ตื่นเต้นนะ นี่เหรอ ใช่เหรอ โอ้ follow สองห้าสี่นะ follow follow ไปแล้วกันนะ แต่แกคงไม่รับหรอกครับ เออเป็นญาติงั้นคุณพอจะรู้ไหมทำไมเขาถึงเลิกทำไปหรอคะ ไม่รู้กันกันครับ ช่วงหลังๆแก หันมาขายโทรศัพท์แล้วให้ แล้วไอผมก็งงเหมือนกัน แน่ก็อาจจะมีโอกาสกลับไปทำบ้าง แกเคยเล่นเกมกับผม แต่แกไม่อัดคลิปครับ เป็นเหมือนกัน เล่นเพลินๆไม่ได้ทำคลิปแบบแต่ก่อนครับ ผมไม่รู้ว่าคนนี้แอบอ้างหรือว่าจริงนะครับผม แต่ถ้าจริงผมก็ต้องขออภัยนะครับผม คือ ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะผมมีคนวิเคราะห์ว่าหนึ่งถ้าจับใบแดงคือสองปีหายไป ตั้งสี่ปีป่านนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็จริงครับผมถ้าเขาเกณฑ์ทหารจริงๆ สองปี แต่นี่เขาหายไปสี่ปี เลิกทำหรือรหัสผ่าน รับรองว่าต้องสร้างใหม่อย่างแน่นอน ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะลืมเว้ย แต่ถ้าเขาลืมจริงๆเขาต้องทำให้กลับมาให้ได้ เพราะว่าอะไรรู้ปะ คนติดตามเขามันล้านกว่านะเว้ย ตอนที่เขาหายไปผมไม่รู้หรอกว่ากี่กี่กี่แสน น่าจะไม่ถึงล้านนะผม โอกาสเสียชีวิตสูงจริงๆ ไม่ได้แช่ง แต่ตามนั้นแหละทุกคน ถ้าทุกคนรักเจดก็ไม่ต้องตามหรอกครับ ถ้าเขาจะกลับมาก็มาเอง ก็จริงครับผม คือ แกเป็นคน cast เกมที่มีตัวตนของแกแบบ เป็นคน cast เกมที่สนุกมาก เป็นการพากย์ที่แบบมีเอกลักษณ์มาก อันดับหนึ่งในดวงใจที่พากย์ดีที่สุดผมคือสกิททีวีหรือ เอ็กเคซี่ทีวีนะผม ส่วนส่วนเจดนี่คือ อันดับสองผมเลยนะ กรณีไม่ทำแล้วติดเรียนมีปัญหาครอบครัวไม่สนับสนุนโดนข่มขู่จากบางอย่างเสียชีวิตไปต่างประเทศอะไรอีกอะ เหมือนกับ ส่วนตัวที่ผมคิดนะ ผมคิดว่า คิดไม่ออกจริงๆว่ะ แต่ถ้าคิดออกจริงคือเขาเสียชีวิตว่ะ เออ ในสมองผมคือคิดว่าแกเสียชีวิตหรือว่าแกคือไม่ว่างจริงๆติดธุระแบบ แต่ว่าถ้าติดธุระแกต้องโพสต์ลงเฟซป่าวะโพสต์ลงเพจว่าเฮ้ยผมไม่อยู่แล้วนะ ผมไปแล้วนะ ผมไม่กลับมาแล้วนะ คือว่าผมเลิกทำผมมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ คือ ตอนที่เขาหายไปปีแรกเนี่ย ทุกคนคิดว่าน่าจะไว้อะไรให้นายหลวงหนึ่งปี อ่ะ ก็ผ่านมา ก็ยังไม่ใช่ แล้วตั้งข้อหา ตั้งข้อคำถามมาอีกว่า แกคงจะไปเกณฑ์ทหารอีกสองปีก็คงจะกลับมา จนถึงปัจจุบันตอนนี้คือตันทุกอย่างเลยนอกจากแกไม่ทำนะผม คือช่วงที่แกออกไป subscribe แกเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะผม เออทำช่องใหม่เปล่าเราไม่รู้นะผม เนี่ยส่วนมากจะคิดว่าพี่แกเสียชีวิตนะเพราะพี่แกเป็นคนที่เงียบมาก เงียบ เป็นแกเป็นคนที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตนเว้ย แบบว่าอยู่แต่ในหน้าจอคอมนะครับผมอยู่แค่ในหน้าจอเป็นบุคลิกของตัวเองแบบอยู่แค่ในหน้าจอไม่เคยแปลอะไรเลยคนนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ผมไม่ใช่หรือไม่แน่ใจอาจจะลองเสิร์ชให้ดูนะครับผม นี่คือเพจของเขานะครับผม แปดหมื่น นะครับผม เนี่ยคือวันที่สิบสี่ สิบสี่ ตุลาสองพันสิบหกและแกก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลยนะครับผม นี่ก็มีแต่คนกดเศร้านะผมมีแต่คงไม่มีวันนั้นอะไรเงี้ยแกหายไปแล้วผมไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดว่าการลืมรหัสน่าจะเป็นส่วนที่น้อยมากกว่าถ้าแกลืมรหัส YouTube แกก็มาโพสต์ลงเฟซดิจริงปะเออ ผมไม่รู้ว่าใช่จริงๆหรือเปล่านะ ผมไม่อยากไปฟันธงเพราะผมกลัวว่าคนนี้ไม่ใช่แล้วกลายเป็นว่าคลิปผมโดน อะไรเงี้ยผม เออ ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าพี่แกเข้าใจปะเออ ความคิดส่วนตัวเสียชีวิตอาจจะลืมรหัสผ่านคอมอาจจะเกณฑ์ทหารเกณฑ์ทหารผมคิดว่าไม่น่าใช่ว่ะแต่ถ้าสมัครเป็นทหารก็ ผมไม่รู้จริงๆว่ะ แต่ถ้ามันเป็นตามความจริงของคนที่เมน คนนี้นะผม เออเนี่ยคนเนี้ย เอส พี เค สุปกรณ์นะผมอ่าไปดูช่องแกหน่อย แกก็ทำเกี่ยวกับแคสเกมนะแต่ว่า อืม ผมไม่รู้ว่า มันจริงหรือเปล่านะครับผมว่า เป็นพี่เขาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแกคงจะได้ไปขายโทรศัพท์หรอ เงินเดือนใน YouTube แกก็ค่อนข้างที่จะมีเงินนะผมคิดว่านะถ้าแกทำต่อแกคงไม่ไม่มาทิ้งอนาคตอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ เออ ถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะอัปเดตให้อย่างรวดเร็วนะผมสำหรับคุณเจตนะผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีขอลาก่อนนะผมบ๊ายบาย